นั่นน่ะเหรอใบหน้าที่แท้จริงของกงหยวนตู้อัจฉริยะวิถีกระบี่อันดับหนึ่งแห่งเป่ยตู้ เหมือนกับผีดิบไม่มีผิด ซึ่งเกิดจากการอยู่ในโลงศพเป็นเวลานาน โดยทั่วไปแล้วผู้ฝึกยุทธเมื่อเข้าขั้นตรงส่วนจะสามารถกินอาหารได้น้อยลงแต่เมื่อเข้าขั้นฟานไห่อาหารเพียงมื้อเดียวก็เพียงพอสำหรับดำรงอยู่ สามถึงห้า วันและเมื่อเข้าสู่ขั้นเซินถิงก็จำเป็นต้องกินอาหารสักมื้อทุกๆสิบวันหรือครึ่งเดือน และเมื่อได้ถึงขั้นหยวนเซินเจียคนผู้นั้นก็สามารถใช้พลังฟ้าดินแทนอาหารได้แต่ถ้าหากว่านานเกินไปก็ยังต้องทานอาหารอยู่ดี เป็นเรื่องยากที่จะสามารถจินตนาการได้ว่าเขารอดชีวิตอยู่ในโรงศพแคบๆแบบนั้นได้อย่างไรหรือว่าจะกินหนูแมลงสาบเป็นอาหาร แต่หากยิ่งเราคิดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้รู้สึกคลื่นไส้มากเท่านั้น อ๋อแสงตะวัน พี่จีเปลี่ยนไปจริงๆอืม ข้าเองก็พูดไม่ถูก อึกอักอึกอึกอึกดีจริงๆพี่จีพลังของข้าไม่เหมือนเดิมหากสู้ด้วยอาวุธจริงยังไงข้าก็ต้องแพ้แน่นอน ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าใกล้ตายจะมัวแต่หมกมุ่นอยู่ทำไม พี่จีเพราะท่านยังไม่ดีเท่าข้ายังไงล่ะหืม ท่านไม่เด็ดขาดเท่าข้าไม่โหดเหี้ยมเลือดเย็นเท่าข้า การใจดีกับศัตรูแม้จะน้อยนิดก็ส่งผลร้ายต่อตนเองในตอนที่ข้าพ่ายแพ้กับท่านหากท่านฆ่าข้าไปเสีย ข้าก็จะไม่สามารถมารบกวนท่านอยู่แบบนี้ตลอดได้ไงล่ะ และในตอนนั้นเจ้าช่างไม่รู้อะไร หากว่าเจ้าตายข้าก็จะไร้ซึ่งคู่แข่งการอยู่บนยอดเขาอย่างโดดเดี่ยวบางทีมันก็น่าเบื่อกว่าที่คิด พี่จีเห็นข้าข้าหรือ ตอนนี้กงหยวนตู่กำลังมีความสุขอย่างเห็นได้ชัดหลังจากได้รับคำชื่นชมจากจอมมารที่แข็งแกร่งที่สุดในยุทธภพ เอาเหล้ามาเฮ้ยอิจฉาเว้ยรู้ไหมว่าเหล้าของสำนักหม้อเทียนมีอายุกี่ร้อยปีทำไมเจ้าถึงได้ดื่มมันแบบนี้ฮะ ขอพี่จีช่วยชดเชยความเสียใจให้กับคนใกล้ตายอย่างข้าด้วยเถิด ถ้าอย่างนั้นข้าจะสนองให้แล้วกัน ใช้กฎแบบเดิมการประลองวิถีกระบี่ กฎกติกามีดังนี้นี่นี่นี่แล้วก็นี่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  แม้ว่าเขาจะไม่อธิบายมาข้าก็เข้าใจดีว่ากงหยวนตู่หมายถึงอะไร ในตอนที่อยู่ในสุสานกระบี่ เขาได้บอกเองว่าพลังของเขาได้ลดลงอย่างมากดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะต้องต่อสู้กันด้วยพลังทำลายล้าง เมื่อเราตกลงบนพื้นตาประทับไทเก๊กแบบก่อนหน้านี้ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งสัญลักษณ์หยินหยางแปลเปลี่ยนเป็นสีอัตลักษณ์เมื่อประทับเสร็จสมบูรณ์ปราณกระบี่ก็ลอยพุ่งขึ้นมา วิธีการเหมือนเดิมครั้งนี้มาดูว่าจอมมารอันดับหนึ่งแห่งใต้ล่าจะรับมือเยี่ยงไร เราเองก็พ่ายแพ้ให้กับวิชานี้ครั้งนี้เราจะละสายตาจากท่านเจ้าสำนักไม่ได้เด็ดขาดแต่ว่าท่านเจ้าสำนักเอาแต่ถือจอกเหล้าอยู่นิ่งๆภายในส่วนลึกของดวงตานั้นเขามีความมั่นใจอยู่เต็มเปี่ยมแต่ไม่รู้ว่านั่นคือความมั่นใจหรือแค่ความอวดดีกันแน่ ยามเมื่อปราณกระบี่พุ่งเข้ามาหาเขาเหล้าในแก้วก็เกิดหมุนวนประทับไทเก๊กก็ปรากฏขึ้นวิธีการของข้าไม่ได้ผิด เมื่อประทับไทเก๊กของเขาป้องกันปราณกระบี่ฝ่ามือของเขาก็ล่วงลงที่พื้น กระบวนกระบี่แตกพ่ายตาประทับหายไป ตาประทับสีอัตลักษณ์ของกงหยวนตู่ก็หายไปเหมือนก่อนหน้านี้ไม่มีเพชรแต่ที่ต่างออกไปคือเขาไม่เหลือปราณกระบี่สักเล่มเดียว ถึงจะเป็นเคล็ดลับเหมือนกันแต่เมื่อคนใช้ต่างกันผลที่ได้ก็ต่างกันมากนะหยุดล้อเลียนข้าสักที ถึงขีดจำกัดของตงหยวนตู้แล้วผลเสมอกัน การประลองกระบวนนี้ข้าแพ้ การใช้พลังปราณของประทับสีอัตลักษณ์นั้นมากกว่าการใช้ประทับไทเก๊กถึงสี่เท่าถึงแม้ว่าท่านจะใช้ฝ่ามือข้างหนึ่งแต่การใช้พลังปราณของท่านนั้นน้อยกว่าข้าเป็นอย่างมากใช้พลังน้อยที่สุดเพื่อให้ได้พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้ายอมรับจากหัวใจ มันก็แค่เป็นเพียงหนึ่งในประสบการณ์จากการฝึก วิถีกระบี่มานานนับหลายปี ไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องมาใช้ในสถานการณ์แบบนี้ โต โยโย่ไหเราก็แตกออกกระทันหันเหล้าที่อยู่ในไหแปลเปลี่ยนเป็นขมกระบี่พุ่งเข้าหาจอมมารแต่เขาทำเพียงแค่ยกมือขวาขึ้น ด้วยการใช้กำปั้นเป็นจุดศูนย์กลางคลื่นพลังปราณได้ปรากฏขึ้นกระแทกระลอกคลื่นปราณออกมาใบมีดที่เคยคมกลับสภาพเป็นเหล้าเช่นเดิมไหลลงสู่ผืนดินแถมคลื่นพลังปราณที่แผ่ออกมายังช่วยป้องกันไม่ให้เราหยดโดนตัวอีกด้วย เอออีกแล้ว โลกนี้ก็ยังพ่ายแพ้เช่นเดิม กระบวนท่าเมื่อครู่ คือเทคนิคกระบี่ที่ข้าศึกษาอย่างพิถีพิถันมานานหลายปี ภายในสุสานกระบี่ มันสามารถเปลี่ยนทุกสรรพสิ่ง ให้กลายเป็นกระบี่ได้ แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะถูกทำลาย ได้ง่ายดายถึงเพียงนี้ ตอนนี้ข้าไม่สามารถเข้าใจอะไรได้อีกแล้ว อย่างมากที่สุด ที่พวกเราทำได้ก็คือ การควบแน่นลมปราณให้กลายเป็นปราณกระบี่ แต่ของอย่างเหล้าหรืออะไรทำนองนั้น มันจะสามารถสร้างเป็นปราณกระบี่ได้เยี่ยงไร เหล้านั้นไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์ ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำมาก มันสามารถเปลี่ยนรูปเป็นน้ำแข็ง หรือใบมีดที่คมกริบได้ ปราณของเขาได้ก่อรูปที่ตรงกลางกลวง จากนั้นก็ห่อหุ้มเหล้าเอาไว้ สิ่งนี้จำเป็นต้องใช้การควบคุมลมปราณที่มีความละเอียดอ่อนสูงมาก งี้นี่เอง เมื่อผู้ฝึกตนใช้อาวุธสวรรค์โจมตีฝ่ายตรงข้าม พวกเขาจะใช้พลังปราณห่อหุ้มร่างกาย หรืออาวุธของพวกเขาเอาไว้ การใช้วัตถุอย่างการไหลของน้ำนั้นไร้ซึ่งความแข็งแรงและอันตราย ผู้ฝึกตนจึงไม่มีใครพยายามจะใช้พวกมันหรอก แต่ไม่คาดคิดเลยว่ากงหยวนตู่จะทำมันได้อย่างง่ายดาย แต่ก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน ว่าท่านเจ้าสำนักเองก็จะจัดการกับมันได้อย่างง่ายดาย ต่อไปเป็นกระบวนท่าที่สาม ไหนบอกว่าตรงสวนสามารถคงรูปปราณกระบี่ได้แค่สองเล่มมากสุดไงกงนี่วะ ยายหนูใครบอกเจ้าว่าข้ามีปราณกระบี่แค่สองเล่ม ฮะปราณกระบี่เริ่มหมุนรอบกงหยวนตู่แล้ว ถ้ามองดูให้ดี ขนาดของปราณกระบี่นั้นเล็กไม่ต่างจากนิ้วเลย มันยังคงเล็กลงเรื่อยๆ จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสี่ และทุกครั้งที่มันแยกออกจากกัน มันจะเล็กลงไปสองเท่า แต่จำนวนก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ข้านั้นเชื่อเสมอว่าคุณภาพนั้นย่อมสำคัญกว่าปริมาณ ถึงแม้ว่าที่ทำจะดูน่าเหลือเชื่อ แต่มันก็ไร้ค่าไม่ต่างกัน มากกว่านี้อีก ๆ มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม สิ่งนี้มันเกินกว่าความเข้าใจของขั้นตรงสวนไปแล้ว พูดตรงๆเลยนะ นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ขั้นตรงสวนจะทำได้เลย ท้ายที่สุดแล้วทั้งความเข้าใจประสบการณ์และความสามารถในการควบคุมของกงหยวนตู่นั้น ได้อยู่ในระดับสูงสุดแล้ว กระบวนท่ากระบี่ชุดนี้ข้าคิดค้นขึ้นจากการได้สังเกตค่ายกลเจ็ดพิฆาตทั้งวันทั้งคืน อยู่ในสุสานกระบี่ข้าอยากรู้จริงๆว่าพี่จีจะรับมือกับมันได้หรือไม่ ค่ายกลเจ็ดพิฆาตหรือ ช่างไร้ยางอายยิ่งนัก หลังจากที่เขาศึกษาภายในสุสานกระบี่มาเป็นเวลานาน สุดท้ายก็เสนอหน้ามาให้ท่านเจ้าสำนัก แก้ปริศนาที่ยังไม่เข้าใจให้ ในเวลาอันสั้นอย่างนี้เนี่ยนะ การแลกเปลี่ยนวิถีมีเรื่องแบบนี้ด้วยงั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าแลกเปลี่ยนที่ยุติธรรมที่สุดในการหาข้อเท็จจริงนั่น คือการลุกขึ้นมาต่อสู้กันไม่ใช่หรือไง ฉากนี้ช่างคล้ายคลึงกับเราในตอนนั้นมาก ข้าได้ศึกษาเทคนิคประทับเต๋าจำศีลกว่า ยี่สิบ ปี และขอให้ท่านเจ้าสำนักช่วยแก้ไขมันให้สำเร็จ พอมานึกย้อนคิดดูแล้ว ข้านี่ช่างโง่เขลาและไร้เดียงสายิ่งนัก อัจฉริยะวิถีกระบี่แห่งเปยตูจะทำผิดพลาดง่ายๆแบบนี้เชียวหรือ เป็นเรื่องจริงที่ทหารมีคุณภาพย่อมสำคัญกว่าปริมาณ และถ้าหากว่าทหารนั้นมีปริมาณมากแต่ยังคงมีคุณภาพควบคู่ไปด้วยล่ะมันจะไม่น่ากลัวมากๆเลยงั้นหรือ เหล่าเหลิงเจ้าคิดว่าไงล่ะ
เฮ้ยไอ้แก่นี่คงนอนไม่หลับใช่ไหมถ้าไม่ได้ชวนทะเลาะสักวัน มาเลย ค่ายกลกระบี่ไร้สาระ เออ ข้าไม่เห็นต้องอยู่ในค่ายกลก็โจมตีเจ้าได้ตลอดเวลา ข้าได้ศึกษาค่ายกลเจ็ดพิฆาตมาเป็นเวลานานด้วยความคิดรายละเอียดและทฤษฎีมากมายและแม้กระทั่งการตระหนักรู้ถึงมัน แต่มีสิ่งเดียวที่เราละเลยและมองข้ามมันไปก็คือคู่ต่อสู้ไม่เข้ามาภายในค่ายกล การศึกษาทั้งหมดของเราคือคู่ต่อสู้ได้เข้ามาอยู่ภายในค่ายกลแล้วและเมื่อเป็นแบบนั้นต่อให้ค่ายกลกระบี่จะลึกลับซับซ้อนแค่ไหนมันก็ไร้ความหมาย เห็นเขาเป็นแบบนี้ก็สงสารเหมือนกันแฮะ ในโลกแห่งการฝึกตนนั้นมีอัจฉริยะมากมายหมกมุ่นอยู่แต่กับการศึกษาค้นคว้าวิธีต่างๆแต่ไม่ว่าทฤษฎีจะแข็งแกร่งแค่ไหนมันก็ไร้ประโยชน์หากไม่ได้รับการทดสอบจากคู่ต่อสู้จริงนับครั้งไม่ถ้วน
คิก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 
ปราณกระบี่สลายไป ปราณกระบี่สลายไปปราณกระบี่สลายไป เลิกยึดติดกับความคิดเดิมๆซะ หนทางชีวิตยังอีกยาวไกล ข้าแก่กว่าเจ้า ยังไม่คิดถึงเรื่องความตายเลย ข้าสามารถให้โอกาสกับเจ้าได้ โอกาสหรือ เรื่องที่จะทะลวงขีดจำกัดได้หรือไม่นั้นเราเองก็ยังไม่แน่ใจ และใครก็ตามที่อยู่ในโลกของผู้ฝึกตนเองก็คงไม่แน่ใจเช่นกันในการเกิดใหม่ครั้งนี้ของเรา มีเรื่องต่างๆที่ยังต้องแก้ไขเร่งด่วน และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องขีดจำกัดเวลา ข้ารับรองได้ว่าเจ้าจะมีอายุอย่างน้อยหนึ่งร้อยปี ไม่จำเป็น นี่คือวิธีสุดท้าย พลังของเขาเพิ่มขึ้นในทันที
นี่ไม่ใช่ตรงส่วนอีกต่อไปแล้วแต่เป็นระดับที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นหนิงสือฟานไห่เซินถิง จนกระทั่งหยวนเซินเจีย
พลังปราณของเขาแสดงให้เห็นว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่ระดับตรงส่วนอีกต่อไปแล้วแต่เป็นการใช้พลังทั้งหมดที่มี เป็นการต่อสู้แลกชีวิต
แล้วกูตะกายขนาดมหึมาได้ปรากฏขึ้นที่รอบกลายเต็มไปด้วยปราณกระบี่จนนับไม่ถ้วนบินหมุนวน แค่เพียงพริบตาเดียวสำนักหมอเทียนก็ถูกลายล้อมไปด้วยปราณกระบี่ ปราณกระบี่ยังคงรวมตัวกันต่อไปกระบวนท่านี้แทบจะรวบรวมกระบวนสังหารทั้งหมดเอาไว้ด้วยกันพลังปราณกระบี่ที่ไม่สม่ำเสมอและปราณกระบี่จำนวนมากตกลงสู่ผืนดินรวมกันเป็นตราประทับ ส่วนปราณกระบี่อื่นๆก็รวมตัวกันเป็นพลังที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด
ตาประทับหกวิถีอย่าออกไปจากในนี้เด็ดขาด
ไม่คิดเลยว่าอยู่ๆกงหยวนตู่จะใช้พลังทั้งหมดออกมาแบบนี้นี่เขาต้องการจะสังหารผู้ใดกัน ปราณกระบี่นับพันเล่มที่ควบคุมโดยกงหยวนตู่พุ่งทะยานราวกับว่าเป็นภูเขาที่พังทลาย ราวกับว่าพลังทั้งหมดของภูเขาทองคำกำลังจะถูกดูดซับโดยโรกุตกายขนาดมหึมาของเขา
โปรดชี้นะ
ทันทีที่ปราณกระบี่ทั้งหมดรวมตัวกันเป็นหนึ่ง พวกมันก็พุ่งไปหาผู้ชายคนนั้นทันที
อาจารย์
อาจารย์
ท่านเจ้าสำนัก ท่านเจ้าสำนัก
ท่านเจ้าสำนัก กระบี่นับพันเล่มกำลังจะพุ่งเข้าชนวางคิ้วของเขาแล้ว